What you gonna do? Thành phố đang không ngủ. Tell me what you gonna do. Ay.
You don't know me. Uh,
What you gonna do?
see, you can't get too much of a good thing.
What you gonna do?
Mm, so I'm here dressed up in the finest things.
What you gonna do?
But please hold your tongue, don't say a damn thing.
What you gonna do?
Mm-hmm. See your iPhone camera flashing. Please step back, it's my style.
รถยนต์ขนาดกลางรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี รุ่นนี้น่าใช้มากค่ะ Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบห้า ตัวรถเป็นสีเทานะคะ รถสวยเดิม ใส่แม็กแต่งเท่ๆมาให้แล้วค่ะ คันนี้จะได้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เจ้าของเดิมใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงเลยค่ะ กระจังหน้าตัวก่อน Minor Change นะคะ คิ้วด้านบนและโลโก้จะเป็นโครเมียมแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็นพลาสติกสีดำเงา สอง ชิ้น โคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ตามสเปค ใส่ล้อแม็ก TC-105 ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม แต่สภาพใหม่มาก จะได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ มือจับเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รุ่นนี้จะยังไม่มีระบบ Entry นะคะ ส่วนด้านหลังจะติดสปอยเลอร์มาให้แล้วค่ะ ไฟท้ายรุ่นนี้จะหน้าตาสวยงามแบบนี้เลย ข้างในมีถาดวางของนะคะ อุปกรณ์ที่ติดมากับรถมีครบเลยค่ะ ล้ออะไหล่น่าจะยังไม่เคยใช้งานเลยนะคะ ตั้งแต่ป้ายแดง ภายในคันนี้จะเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะคะ ตัวคอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำค่ะ ส่วนเบาะจะเป็นเบาะหนังสีเบจทั้งคันเลย เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ค่ะ กระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้านะคะ ระบบเบรก ABS Airbag คู่หน้า คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน กิโลเมตรค่ะ จะมีมาตรวัดความเร็วอัจฉริยะนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีระบบ CRUISE Control มาให้ด้วยค่ะ เครื่องเสียงเดิมๆจาก Honda นะคะ เล่น MP3 USB AUX และยังสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะคะ แอร์จะเป็นระบบดิจิตอลนะคะ เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดค่ะ ช่องวางแก้วน้ำตรงกลางค่ะ ที่วางแขนด้านในจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ เพดานสะอาดตาค่ะ มีกระจกแต่งหน้าให้ทั้งสองฝั่ง คู่มือการใช้งานและ book service มีมาให้ครบเลย เครื่องยนต์เบนซิน iVTEC หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าค่ะ ใช้งานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด รองรับน้ำมันโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ นะคะ และยังสามารถเติม อี แปดสิบห้า ได้ด้วย รุ่นนี้ราคาป้ายแดงขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าสามารถซื้อรถมือสองได้ในราคาแค่ สามแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันสี่ร้อย บาทค่ะ เข้ามาดูรถจริงมาลองขับกันก่อนได้นะคะ รถอยู่ที่ร้านจุ๊บคาร์ค่ะ อยู่แถวตลิ่งชันกรุงเทพ หรือโทรมาปรึกษาก่อนได้จ้า